อ่ะว่า
เราไม่ต้องลงทุนเลยที่ตกปลาพี่เห็นไหมไอ้ที่ปูที่เป็นหอยเป็นขยะ
เออ
ที่เราทิ้งอ่ะไปขอเขาได้ปะ เราไปขอเขาเว้ยเราไปขอแบบขอเศษขยะหน่อยเขาก็จะให้ปูให้เลยมาเราแค่เดินหาเดินขอเขาแล้วเราก็เอาไป
เออ
process เองเราโดยที่เราไม่ต้องไปตก
เออ
แค่เราเดินขอเราไม่
เฮ้ย
ต้องซื้อเบ็ด
ไม่ต้องตกเองไม่ต้องเสียเหยื่อไม่ต้องซื้อเบ็ด
ใช่เราแค่ไปขอแล้วเราก็ขี่รถไป process
เก็บขยะใส่รถเอาไป process เย็ดเชี่ย
ใช่ เป็นไง
แล้วมันได้เท่าไหร่อ่ะมึงลองดูยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้เยอะอยู่
เออใช่แล้วขยะเขาไม่เอาด้วยพี่
เดินขอทุกคนเนี่ยเต็มแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที
เออใช่
โหได้ว่ะแล้วมึงไปขอมาหรือยังอ่ะถามก่อนมึงไปทำมาหรือยัง
หา โอ้เรียบร้อยแล้วพี่ชาย
ไม่มึงไปทำมาหรือยังไอ้ที่แบบขอเขาอะไรเงี้ย
ผม อ๋อไอ้ที่ขอผมไม่ได้ทำพี่แต่ว่ามีคนมาขอเว้ยเขาไล่ขอเลยเว้ยผมก็เลยแบบปิ๊งไอเดีย
ลองดูยัง อ๋อไอสัตว์แล้วมึงลองดูยังมันไล่ได้ดีเปล่า
เอ้าไม่รอก็ไม่รู้ดิพี่เอาวะ ธุรกิจวะธุรกิจขอของ
ได้หอยมาแล้วว่ะได้หอยมาแล้วว่ะ
บอกแล้วนั่นน่ะพี่ที่ขึ้นอยู่ข้างบนน่ะที่ตกไปข้างบนน่ะ
เดี๋ยวหอยบอกสองได้หอยสองหน่วย
ขึ้นไปเลย โอเค
ไป บอกหอยเฮ้ยเอาหน้าเหรอเอ้ยนั่น
ไอแหละครับ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยแต่ผมขับให้ดีกว่างั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยว พี่ดูลาดเราก่อนแป๊บ
ลาดเราก็ไม่ต่อยพี่หรอกไป เป็นไง
กูบอกเลยเขาเอาอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
เขา ไม่อยากเสียเวลาทิ้ง
เขาทิ้ง3 นาทีไงเออส่วนเรามันต้องทิ้งเยอะ
<laughs> ยังหมานนะบอกเลย <laughs> เป็นไง
หอย7
อุ้ยโดยที่ไม่ต้องตก
หอย 7 ปู 3
นี่พี่วิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยธุรกิจครับธุรกิจไม่มืดครับไม่มืดไล่ขอทำความรู้จักกับทุกคนไงใช่ปะล่ะ คนตกปลาเป็นคนใจดีทุกคนโอ้โห เราไม่ต้องเสียตังค์ที่แบบว่าไปลงทุนซื้อบงซื้อเบ็ดซื้อเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนี่แหละแค่ไล่ขอเท่านั้นคุ้มขอให้ครับขอให้ครับขอให้เต็มตัวขอให้เต็มตัว โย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 พี่ชายมีบ่
ครับครับ
มีขยะบ่ครับ
ไอกระเป๋าแล้วนะครับ
1158ครับ
ครับมีแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ
ครับ
กูมีของกูมีทุกอย่างครบนะแต่กูจะมาขอคนนี่แหละ โอ้ยพี่ชายมาอีกแล้วว่ะโอ้ยพี่ชายมาอีกแล้วว่ะพี่มีขยะบ่
ครับผม
มีขยะบ่ครับ
มีครับมี
1158ครับ พี่ชายอยู่บ่พี่ชาย
ครับผม
มีขยะบ่ครับ
แป๊บนึงนะมีครับเปล่าเลยครับ
1158ครับ ธุรกิจครับธุรกิจ
A few moments later.
ไม่เลือกงานไม่ยากจนผมบอกแล้ว
ขอได้ยังคนนี้มึงข
ขอหมดแล้วไป
อเรือ
พี่ชายเร็ว
ว่ามึงยังไม่ขอฝั่งนี้เหรอ
ขอหมดแล้วขอหมดแล้วรถผมอยู่ฝั่งนู้น
หรือมึงจะไปเอารถเนี่ย มาทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
มาใหม่อ่ะ
ใครอ่ะก็คือใครเข้ามาทำไมวะเราไปแพ็กก่อนไหมหรือว่าเราจะไป process ปูเอ้ยเดี๋ยวผมว่าไปแพ็กดีกว่าปะแพ็กเช
ใครวะ <laughs> ไอ้เชี่ย เชี่ยจริงๆเลยมึง
แพ็คที่เดียวกันต้องไปทำปูก่อน
ล คร
เออเข้าไปทีเดียัว
บบอกแล้วไงให้ไปที่เดียวกันพี่ไม่เชื่อผมไง
ทำไมพี่บื้อชะมุดแหละเอาเมื่อกี้พี่บอกว่าไปแพ็คก่อน
ไม่ มีรูบี้กับเพชรอะซื้อต่อวะ เม็ดละหมื่น
โอ้โห
โอ้โห
มี stablecoin 6มีเหล็ก
ไอ้จน
รถสวยว่ะ
อยู่ 18เอ้ยอังเลมีบัตรอะไรไม่รู้ 1K อ่ะ
อ่า นอกจากรถจะสวยแล้วคนก็สวยด้วย
มีบัตร
เฮ้ย
นะคะ
มีบัตร 1K อ่ะบัตรอะไรไม่รู้อ่ะ
บัตรอะไรอ่ะ
บัตรอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่กาชาสำหรับผู้เล่นใหม่เปิดแล้วนะครับสำหรับคนที่มีบัตรไก่เท่านั้น
บัตรเงินแดงไง
เฮ้ยไปซื้อดิเพี้ยน
เบ้อ
คืออะไรซื้ออะไรวะ
เบ้อ
ไม่ต้องฟาร์ม กาชาไงกาชาไงเปิดแล้วได้เงิน
ยังไง กระชาเอ้ย
กาชา
เจ้าเพื่อน
เฮ้ยพี่ชาย
เปิดแล้ว
เอาเปล่า
เติมอ่ะ
มีจำกัดนะ
กี่บาทอ่ะ
ไม่ต้องดูมันมีลูกละ10
ลูกละ10 บาท
บาท แต่มีจำกัดนะครับจำกัดวันด้วย
เอาไหม
ตอน
ให้
ล่ะ
นี้ไปซื้อได้ปะ
เฉพาะคน ให้เฉพาะที่มีบัตรไก่เท่านั้น
ไหนตรงไหนไอ้เดี๋ยวเราไปโพอะไรเสร็จก่อนไหมแล้วเราค่อยไปไหมหรือว่า
โอ้เสียดายว่ะ
แล้วบัตร
อ่า
ไม่ มันซื้อนิตยสารทิ้งไว้แล้วค่อยไปรับตอนเขาเปิดให้รับ
เฮ้ยหมดเขตก่อนเด้อชา
อ๋อ เอาไงพี่ชาย
ใช่
ก็ทำเสร็จก่อนว่ามันไม่อะไรขนาดนั้นหรอก
เออเราไปโพก่อนไปโพก่อน
แล้วก็
เอาเป็นขั้นตอนดีกว่าตอนเนี้ย
มี เมื่อวานมีแต่คนอันนี้ด้วยเมื่อวานมีคนอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ไปโปรเซสปูนะ
มีคนบัตรไก่หมดเมื่อวานไงเสียใจกันยกใหญ่
อ๋อ
ไปกับหนูหนึ่งคนได้ไหมคะ
ไอ้นินอะ
ฟาร์มหนึ่งเลยได้ไหม
ไปตรงไหนนะปูอยู่ตรงไหนนะ
3-1เลย
เดี๋ยวหนูไป mark ในรถให้ไปขึ้นรถเลยเดี๋ยวหนูไป mark ในรถให้
โอเค
เป็นต้นไปอุ๊ยจอดซื้อแตงโมก่อน
โอ้นั่นนะปักแตงโมไอ้จะไปชนเขาทำไมเล่า
เอ้ยน้อง
โอ
ที่ซื้อแตง้โมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
แตงโมบ้านพี่ดิ โอเคมีแม่ค้าอยู่ป่ะน่ะ
<laughs> ซื้อแตงโมหน่อยครับมีแตงโมไหมครับเฮ้ยมีแตงโมนี่หว่า
แตงโมนะครับ เฮ้ยแตงโมมี
เออว่ะ
เฮ้ยพี่มาดูเด็กกล้วยกันเนี่ยพี่ดูนี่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 
เฮียเขามาเล่นกับเรา ฮะ เฮีย นี่ไงพี่ชายเขากำลังนั่งไอ้นี่ นั่งดูหำ MBC
มาดูนะครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าแพ็กเรื่อยๆครับตอนนี้นั่นจะแพ็กปูอันนี้แพ็กหอยโอเคเฮ้ยเสร็จแล้วเราไปขายที่ไหนเนี่ย
ขอบชิด
ไปกับหนูคันนึงนี่อีกคันนึงก็ไปขายอย่างขายแบบใครจะไปกับหนู
มันขายแยกที่เหรอ
ใช่มาขายแยกที่
งั้นเอา
เสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่ผับ ขายเสร็จไปเจอกันที่ผับ
ปูมาให้พี่ก็ได้มะ
เจอกันที่ผับ
ไม่หนูคือ
โชคดีมีไซโซกไซมีวัว
กูไปกับหอย
มาที่เดียว
อันนี้หอยครับอันนี้หอยครับ
อันนี้หอยครับอันนี้หอยครับโอ้ยอันนี้หอยครับอันนี้หอยอันนี้หอย
อันนี้หอยครับอันนี้หอยครับหอยครับอันนี้หอยครับหอยครับมาทำไมครับ
กูมีหอยบนรถไงว่าจะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปด้วยกันไป
มาขาย
ไปด้วยดิไปด้วย
ขายแล้ว
แวะมาดูเฉยๆแวะมาดูเฉยๆ
ได้มา 3,000 กับ2 ชั่วโมง
โคตรคุ้มเนาะ
โอ้ไม่ทำละพอเลิก